เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เต่าพูดมาก ครั้งหนึ่ง ในทะเลสาบบนเทือกเขาแห่งหนึ่ง มีเต่าพูดมากตัวหนึ่งอาศัยอยู่ เมื่อใดก็ตามที่มันเจอสัตว์ตัวอื่นที่อาศัยร่วมน้ำเดียวกัน มันก็จะพูด พูด พูดไม่หยุดเลย โดยไม่มีการเว้นวรรคแต่อย่างใด จนทำให้ผู้ฟังทั้งหลายต่างเบื่อและหน่าย แถมยังรำคาญสุดๆ พวกมันมักจะสงสัยว่าทำไมเจ้าเต่าพูดมาก สามารถพูดได้ยาวนานมาก โดยไม่มีการหยุดหายใจเลย เจ้าเต่าคงหายใจผ่านรูหูกระมัง เพราะไม่เคยเห็นมันใช้หูฟังใครเลย มันเป็นเต่าที่น่าเบื่อสุดๆ ชนิดที่กระต่ายก็จะรีบมุดเข้ารูไปเลย นกก็จะรีบบินขึ้นต้นไม้ และปลาก็จะต้องรีบหลบเข้าซอกหินในทันทีที่เห็นเจ้าเต่ากำลังจะเข้ามาใกล้ พวกมันรู้ว่าจะต้องโดนติดแงกอยู่หลายชั่วโมง ถ้าเจ้าเต่าพูดมากเริ่มต้นพูด ปลาตัวหนึ่งในทะเลสาบพูดกับเพื่อน แต่สาเหตุจริงๆแล้วที่เจ้าเต่าเป็นสัตว์ที่พูดมาก เพราะมันรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากๆในช่วงฤดูร้อนของทุกปี หงส์ขาวที่สง่างามคู่หนึ่งจะมาพักผ่อนที่ทะเลสาบในภูเขานี้เป็นประจำ หงส์ขาวสองตัวนี้เป็นสัตว์ที่มีจิตใจดี เพราะมันปล่อยให้เจ้าเต่าพูดมาก พูดไปเรื่อยตามสบายได้เลย หรืออาจจะเป็นเพราะพวกมันคิดว่ามันมาอยู่แค่สองสามเดือนเท่านั้นก็ได้ เจ้าเต่าพูดมากชื่นชมพอใจกับการได้เป็นเพื่อนกับหงส์มาก มันจะพูดกับหงส์ใจดีคู่นั้น จนกระทั่งดวงดาวหมดประกายแสงระยิบระยับแล้วลับฟ้าไป หงส์ใจดีทั้งสองตัวก็อดทนรับฟังมันได้เสมอ และเมื่อฤดูร้อนกำลังจะผ่านพ้นไป และความเหน็บหนาวก็เริ่มมาเยือน หงส์คู่นั้นจึงเตรียมตัวกลับบ้าน และเจ้าเต่าพูดมากก็เริ่มร้องไห้ มันเกลียดความหนาวเหน็บ และการสูญเสียเพื่อนไป มันจึงพูดด้วยเสียงละห้อยว่า ถ้าฉันไปกับเธอได้ก็คงจะวิเศษแน่ๆ บางทีเวลาหิมะตก และน้ำในทะเลสาบก็กลายเป็นน้ำแข็ง ฉันหนาวแล้วก็เหงามากๆเลย พวกเต่าเราน่ะบินไม่ได้หรอก และถ้าจะให้ต้องเดิน แค่เดินไปนิดเดียวก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินกลับกันแล้ว เพราะพวกเราเต่าน่ะเดินช้ามากๆ หงส์ผู้มีใจเมตตากรุณาเห็นเต่าเศร้ายิ่งนักก็รู้สึกสงสารมัน เลยยื่นข้อเสนอกับเต่าพูดมากว่า เจ้าเต่าที่รัก อย่าร้องไห้ไปเลย เราจะพาเธอไปกับเราด้วย ถ้าเธอสามารถรักษาสัญญาข้อหนึ่งได้ ได้สิ ได้สิ ฉันสัญญา เจ้าเต่าพูดมาก กล่าวอย่างตื่นเต้น แม้ว่ามันจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต้องสัญญาอะไร พวกเราเต่านะ่ะ เรารักษาสัญญาของเราเสมอ ความจริงฉันจำได้ว่าฉันสัญญากับกระต่ายว่าจะพยายามปิดปากเงียบเมื่อสองสามวันก่อน หลังจากที่ฉันได้อธิบายให้พวกเขาฟังถึงกระดองเต่าชนิดต่างๆ และก็ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เมื่อเต่าพูดมากหยุดการสาธยาย และหงส์ก็ได้โอกาสพูดอีกครั้ง มันพูดว่า เต่าเอ๋ย เธอต้องสัญญานะ ว่าเธอจะปิดปากของเธอ โอ้ย หมูมากแค่นี้ ความจริงน่ะ พวกเราเต่าน่ะมีชื่อเรื่องปิดปากเงียบอยู่แล้ว พวกเราไม่ค่อยจะพูดหรอก ฉันเพิ่งอธิบายเรื่องนี้ให้ปลาฟังเมื่อไม่กี่วันก่อน กว่ามันจะพูดจบ อีกหนึ่งชั่วโมงก็ได้ผ่านไปแล้ว หงส์บอกให้เจ้าเต่าพูดมาก คาบตรงกลางของไม้ด้ามยาว และกำชับให้มันปิดปากนิ่ง แล้วหงส์ตัวหนึ่งก็คาบปลายไม้ด้านหนึ่งไว้ในจะงอยปากของมัน ส่วนหงส์อีกตัวหนึ่งก็คาบปลายไม้อีกด้านหนึ่ง แล้วพวกมันก็กระพือปีกของมัน แล้วทั้งสองก็ทะยานขึ้นฟ้าโดยคาบไม้เอาไว้ และมีเจ้าเต่าติดไปกับไม้นั้นด้วย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่เต่านั้นบินได้ ยิ่งบินสูงขึ้นไป ทะเลสาบของเจ้าเต่าพูดมากก็เริ่มเล็กลงเล็กลง แม้แต่ภูเขาสูงใหญ่ บัดนี้ก็ยังดูเล็กกระจิตลิด มันพยายามอย่างยิ่งที่จะจดจำภาพทั้งหมดเอาไว้ เพื่อจะได้กลับไปเล่าให้กับเพื่อนๆของมันฟัง ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง พวกมันบินอยู่เหนือโรงเรียน ซึ่งนักเรียนกำลังเดินออกมา แล้วเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง ก็บังเอิญแหงนหน้ามองขึ้นฟ้า แล้วเขาก็เห็นเต่าบินได้ เขาจึงตะโกนบอกเพื่อนว่า ดูนั่นสิ ดูไอ้เต่าโง่นั่นสิ มันบินได้ด้วยแฮะ เจ้าเต่าไม่สามารถจะห้ามปากตัวเองได้ นี่เธอ ฉันได้ยินนะ เธอเรียกใครว่า โง่ ตุบ และนั่นเป็นเสียงสุดท้ายจากมัน เต่าพูดมาก ตกลงมาจากฟ้า ตายสนิท เพราะมันไม่สามารถปิดปากของมันได้ แม้ในยามที่จำเป็นจริงๆ คนเราถ้าไม่เคยฝึกที่จะหยุดพูดในเวลาที่สมควรหยุดพูด เมื่อถึงคราวจำเป็นจริงๆ เราอาจจะต้องพบกับจุดจบ เหมือนกับเจ้าเต่าพูดมากก็เป็นได้ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ